สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ชายชื่อจริงชื่ออะไรแนะนำหน่อยครับนามสกุล
สวัสดีครับ ชื่อสมชาย เร่บ้านเกาะครับ
ครับผมอ๋อพี่แกเป็น biker นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูมอเตอร์ไซค์ของแกนะครับขับมาจากไหนครับเนี่ยพี่ชาย
ขี่มาจากสมุทรปราการครับ
ขี่มาจากสมุทรปราการนะครับมาที่นี่โดยเฉพาะเลยแล้วก็เป็นการขี่มาครั้งแรก
ใช่ครับใช่
สำหรับศูนย์นี้
ใช่ครับ
อนาคตอาจจะขี่ตระเวนไปแต่ละศูนย์แต่ละศูนย์นะครับ
แต่ละศูนย์ใช่ครับ
วันนี้ก็ได้เจอพี่ชายครับก็เลยว่ามีโอกาสจะได้พูดคุยนิดนึงว่าที่มาที่ไป ที่มาปฏิบัติในแนวทางนี้เป็นยังไงครับผมเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับพวกเรานะครับพี่ชายรู้จัก วิธีการปฏิบัติวิปัสสนาที่สอนในท่านอาจารย์โกเอ็นก้าเนี่ย รู้จักปีไหนยังไงใครเป็นคน
จริงๆรู้จักมาได้ น่าจะ3-4 ปีแล้วครับ
3-4 ปีแล้วนะครับผม
ใช่ครับเจอรู้จักจากกัลยาณมิตรที่เป็นผู้ปรารถนาดีท่านเป็นผู้มาฝึกมาก่อนนะครับเป็นผู้หญิงใช่ครับ
เป็นผู้หญิงแล้วปฏิบัติมาก่อนเป็นเพื่อนกัน
อ่าใช่ ใช่ใช่แล้วก็ เขารู้ว่าจริตของเราเป็นแบบไหนไม่ชอบพิธีรีตองไม่ชอบอะไรเยอะๆครับ
อ๋อ ที่บอกว่าชอบไปคนเดียวหาอะไรใหม่ๆ
อ่าใช่ครับชอบ ไม่ต้อง บังคับต้องนุ่งขาวห่มขาวเพื่อให้ดูเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ย
คือพิธีกรรมต่างๆความวุ่นวายตัดออกไปเขารู้จริตเรา
อ่าใช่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 ครับเขารู้จริตเราก็เลยบอกว่า
เขาก็เลยมาคุยกับเรา
ว่าน่าจะเหมาะกับเราแล้วผมเป็นคนค่อนข้างจะโทสะแรง
อ
ใช่คืรับเขาบอกว่าน่าจะไปเกลาบ้าง
ม เขา เหมือนกับเขาหวังดีเนาะไอ้เอหิปัสสิโกหวังดีอืม
ใช่ครับใช่ครับ คราวนี้ก็แต่ว่าด้วยกิจการงานเรายังไม่สามารถที่จะ
ก็ได้ข่าวว่ามีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยนะครับผม
อ่า ครับ จนตอนนี้เรารู้สึกว่าเราปีที่แล้วครับ มีนาปีที่แล้วครั้งแรกครับก็คือไปปฏิบัติที่
นี่นะ
ธรรมกาญจนาครับ ที่
กาญจนาเลยคือที่แรก
ที่แรกครับที่แรกแล้วก็ที่ที่สองก็เป็นธรรมอาภา
ที่แรกเลย พิษณุโลก
ครับแล้วก็เป็นที่นี่ครับ
คราวนี้ที่นี่ที่สามละ ตอนไปปฏิบัติครั้งแรกเลยครับ
ครับ
เอาเข้าที่กาญจนาเลยเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นมันใช่ไหมว่าโอ้โหทำไมมันคืออะไรยังไง
อื ม จะ
เอาแบบตรงๆเลย
ก็ ไม่คิดว่าจะ หนักหนาหนักหนัก หนักจริงๆครับคือ
หนักมากเลย
ใช่ครับ
ผู้ชายบอกว่าอยากจะกลับบ้านเหมือนกัน
อยากจะกลับบ้านครับใช่ครับแล้วก็มี
แต่
มันมีอะไรค้ำคอตรงที่
สู้รบในจิตใจเรา
ผู้ ใช่ที่ ผู้ที่แนะนำเป็นกัลยาณมิตรให้เราดีกับเราเป็นผู้หญิง
ก็เป็นผู้หญิง
เขาปฏิบัติมาก่อนแล้วเขาปฏิบัติ
ได้
ได้ <laughs> ใช่ครับ
แล้วเรา
เราก็เลยต้องใส่ขันติเยอะใส่ขันติเยอะเยอะเข้าไป
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้อะไรประมาณยอมไม่ได้
มากขึ้นว่าเมื่อเขายังปฏิบัติได้เราก็น่าจะ อย่างน้อยก็ให้รอดไปถึง10 วันได้อย่างน้อยเรารู้ว่า
จะได้ไม่ได้ก็ขอให้มันอยู่จบ
ใช่
อย่างน้อยก็ฉันไม่แพ้
เฮ้ย อย่างน้อยก็คือเราชนะใจตัวเองได้หนึ่งอย่างแล้วเราจะเก็บอะไรได้มากได้น้อยเดี๋ยวเรามาเก็บครั้งที่สองครั้งที่สามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อคิดตรงนั้นก็เลย
ใช่ครับคือครั้งแรกขอ
ให้มันผ่านไปก่อน
มีขันติให้อยู่ได้กันเพราะมันจะหนักอยู่อย่างที่บอกว่า3 วัน4 วันแรกครับ
เป็นไงหนักมากเลยใช่ไหม
4 วันแรกที่ว่าใช่ว่าที่ว่าหนักมากครับใช่พอเราเริ่มชินกับการนั่งที่ ร่างกายมันต้องทำทุกวันเป็นกิจวัตรมันก็ ทุเลาจะใช้ว่าดีขึ้นนะครับใช้ความว่าความเจ็บปวดมันทุเลาลง
แล้วมีความเข้าใจในวันครั้งแรกเลยยังเข้าใจอะไรมากขึ้นไหมหรือว่ายังหรือ
ยา ตามน้ำอย่างเดียวเลยครับท่านอาจารย์บอกอะไรเราทำอย่างเดียวอย่างเดียวเลย
ให้ทำตามนั้นอย่างเดียวเลย โอ
ยังไม่มีเอ๊ะยังไม่มีเอ๊ะผมมาเอ๊ะครั้งที่สองก็คือตอนที่ไป
้ ยังไม่ปิ๊งแวบ
ใช่ใช่คือท่านอาจารย์บอกให้เคลื่อนเคลื่อนก็เคลื่อน
เคลื่อนก็เคลื่อน
ให้ เห็นแน่นทึบอะไรก็
ก็ปล่อยวางไป
ทำอย่างเดียวก็อย่างที่บอกว่าก็
อืม
คือ รู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นก็ทำตามอย่างเดียวไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่สงสัยอะไรใช่จนแล้วเราค่อยมา พอว่า อีกปีหนึ่ง ก็คือมีนาปีนี้ไปที่อาภาใช่ครับแล้วก็
เข้าที่อาภา อันนั้นมีใครชวนไหมหรือตั้งใจไปเอง
ครบ1 ปีแล้วเราก็ถึงบอกว่าเรากะจะ
อ๋อเราตามที่อาจารย์บอกว่า 1 ปีอย่างน้อย
ว่า 1 ปีเราก็ใช่ครับเราก็จะ
มีวินัยของตัวเองเพื่อนไม่ได้บอกใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ ไม่ได้บอกครับคราวนี้ก็คือ
เยี่ยมอันนี้เยี่ยม
พอหนึ่งครั้งที่สองมานี้ก็เราก็เริ่ม อย่างที่บอกผมจะ มีเหตุมีกิจต้องทำแต่ว่าพอดีถ้ามีนาเนี่ยเราจะว่างเราจะพอลงตัว
ลงตัวธรรมะจัดสรรว่าง่ายๆ
เราก็จะมาอีกทีหนึ่งคราวนี้มันสะดวกที่อาภาก็จะไปที่นั่นคราวนี้ได้
ก็เลยไป
พอเรามีครั้งที่เราเป็นครั้งที่สองแล้วเราก็เหมือนเราเริ่ม จะเรียกว่าเก๋าหรือจะเรียกว่าอะไรขึ้นเราจะเริ่มมีเอ๊ะ
เขาเรียกว่าเครื่องจุดติดแล้วเริ่มจุดติดแล้ว
เราเริ่มมีเอ๊ะเริ่มสงสัยกับคำสอนหรือกับการปฏิบัติคราวนี้เราก็ได้สามารถที่จะกล้าอาจจะกล้าเข้าไปสอบถามท่านอาจารย์
อืม อ๋อเริ่มถามอาจารย์แล้วใช่ไหมนี่สิ่งสำคัญเลยครับคือถ้าสงสัยเนี่ยคนที่ก้าวหน้าหลายคนแล้วไปเร็วมากเลยคือถามอาจารย์ครับผม
ใช่ครับ แต่ครั้งแรกนี้ต้องยอมรับก็คือรออาจารย์สอบอารมณ์อย่างเดียวเรา
แล้วเวลาถามก็พยักหน้าอย่างเดียว
ก็ได้เดี๋ยวอ๋ออย่างนี้บอกเราเป็นผู้ใหม่
<laughs> กลัวเหมือนจะหมดทุกคนกลัวเสียฟอร์มข้างหน้าพยักหน้าเราก็พยักตามแต่ครับไม่ได้อะไรเลยต้องถามเลยครับผม
เรา เราก็ แต่ว่า อย่างที่บอกว่าพอครั้งที่สองมาเรา
เริ่มถามเริ่มอะไรสงสัย
มาเพื่อเรา
เริ่มมีความเข้าใจ
เราสงติดตรงนี้เราไม่เข้าใจติดคำสอนตรงนี้
อืม
เราก็จะถามท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็เมตตาแล้วก็เราก็ ปฏิบัติมาเรื่อยๆทำเรื่อยๆแล้วพอมา อีก6 เดือนต่อมาก็ สะดวกแล้วก็มีสามารถจัดสรรเวลาก็มาที่นี่ต่อ
ก็คือโดยเฉลี่ยตอนนี้ก็คือปีละครั้ง
ตอนนี้ก็เฉลี่ยเป็นปีละ2 ครั้งครับ
โอ้ปีละสองครั้งแล้วนะครับผม
จ้ะใช่
คราวนี้เนี่ยพอเรามาเข้าแล้วเรารู้สึกเริ่มเข้าใจขึ้นเนี่ยเรา ทำต่อนะครับกระบวนการเอหิปัสสิโกอยากให้คนที่เราเอ้ยคนนี้อยากให้คนนี้คนนี้คนนี้เข้ามีไหมครับได้มีการชักชวนไหม
คือ อยากให้เขาอย่างที่บอกอยากให้เขาเห็นเราดีของเราก่อน
การเปลี่ยนแปลง
คือธรรมะของ
มันแทนคำพูดได้เป็นพันคำ
บางที
อืม
คำพูดของพระพุทธเจ้าธรรมะดีแต่ว่าหากเราไป ยัดมือใคร
เดี๋ยวเขาไม่รับ
ในขณะที่เขายังไม่
เขาไม่รับ
พร้อมที่จะรับเนี่ยผมว่าใช่
ของดียังไงถ้าไปยัดใส่มือเขาเขาไม่อยากได้เพราะเขาไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ก็ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเราก็บอกให้เขามาปฏิบัติเถอะลองแต่หากเขาใจเขาไม่เขาอาจจะไปขุ่นมัวในนั้น10 วันก็ได้ ของผมนี่ก็คือผมสนใจเองแล้วกัลยาณมิตรแนะนำเราก็แล้วเรื่องนี้บอกว่าเราไม่ไหวแต่ ท่านกัลยาณมิตรท่านเป็นผู้หญิง <laughs> ทำไมทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึก
คือ มันก็เป็นเหมือนกับการต่อสู้ในจิตใจด้วยข้อดีอย่างหนึ่ง
อ่าใช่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 ครับเราก็เลย
ทีนี้เนี่ยที่พี่ชายพูดมาเมื่อกี้ก็ดีครับ <coughs> ก็คือว่าเราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเราในทางที่ดีก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ย คนที่เราอยากจะไปชักชวนไปแนะนำหรือเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเนี่ย
ใช่ครับ ก็คงจะเหมือนที่พระสารีบุตรเห็นพระอัสสชิในกิริยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนใจแล้วพอธรรมะน้อมนำผมว่ามันเราจะคุยอะไรก็น่าจะง่ายใช่ครับ
อืม ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เราจะช่วยเขาได้ก็คือการดูการเปลี่ยนแปลงตัวเราไปในทางที่ดีครับมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดเลย แล้ว ตรงนี้คิดว่าเกิดประโยชน์กับตัวเรามากไหมครับณวันนี้ถึงวันนี้มีประโยชน์กับเรามากมายไหม
มากครับอันดับแรกคือ เราได้เห็นอย่างที่บอกเห็นเวทนาต่างๆนะครับแล้วก็ เรายังรู้สึกถึงความเจ็บปวดแต่ก็หลักของมันก็คือเราต้องอย่างที่บอกว่าให้วางกลางก็คือวางอุเบกขาให้ได้กับอาการหรืออารมณ์ความรู้สึกตรงนั้นนะครับ ผมอาจยังไม่ได้มองไปไกลจนถึงว่า
อืม
จะหลุดพ้นนะครับแต่ว่า
ขั้นสูงสุดอะไรมากเอาใกล้ตัว
เอาตอนเนี้ยใกล้ตัวคือเดี๋ยวผม50ละผมก็จะชราละต่อไปเดี๋ยวผมก็ต้องแก่เจ็บป่วยเนี่ยครับอาการเจ็บป่วยตอนที่ผมจะต้อง
แก่ป่วยตาย ใกล้ตาย
เจอตอนใกล้ตายเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจิตผมจะเศร้าหมองหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็เลยในเมื่อเรารู้ธรรมะว่าจิตตอน
ต้องโศกเศร้าเสียใจ
ก็ ตอนใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยมันสำคัญจะพาให้เราไปเกิด
ในภพชาติใหม่นั้นอืม
ชาติใหม่เนี่ย เราก็ต้องพยายามไม่ให้ความเจ็บปวดในร่างกายตอนนั้นน่าจะ ไม่เราจะต้องชนะมันได้เพื่อจะให้เราจะได้ไปภพภูมิใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่า
อืม
ปัญหาข้างหน้าที่ผมจะมาก็คือความชรากับการตายข้างหน้าที่จะถึงก็เลย
ทำยังไงถึงจะวางใจตรงนี้ได้ดีเมื่อคืนได้คุยกับพี่ชายครับแกก็บอกว่า
ใช่ใช่จะวางใจได้
เรายังไม่ได้หวังไกลอะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามันได้ก็ดี
ใช่ครับ
แต่ณตอนนี้ก็คือก่อนที่จะใกล้ตายเนี่ยครับที่เราทุกคนจะถึงเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่มีความกลัว
ใช่
ไปอย่างสบายใจไม่พะวงไม่ห่วงเพื่อที่จะได้ไปภพภูมิต่างๆที่ดีเองโดยอัตโนมัติของมัน
ตามเหตุตามเหตุที่เราทำ
นั่นแหละครับคือที่บอกเอาใกล้ๆตัวเลยครับผมโอ้ดีมากเลย เดี๋ยวยังไงก็เดินทางปลอดภัยเนาะเป็นการคุยกันแบบสั้นๆนะครับผมมีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อคิดสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เขายังไม่รู้จักหรือยังไงอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ ผมว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นธรรมะที่เรียบและก็ง่ายนะครับใช่ครับแต่ว่าเราจะเข้าถึงหรือเราจะปฏิบัติได้ถึงนั้นขึ้นอยู่ กับบารมีของแต่ละท่านคราวนี้สิ่งที่เราเห็นหรือเราทำกันอยู่จากภายนอกก็แล้วแต่จะเป็นการอ้อนวอน ขอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันแค่ทำให้เราจิตใจของเรามันดีขึ้นเท่านั้นเองแต่เราต้องมา
แค่สงบชั่วคราว
ใช่ครับแต่เราจริงๆแล้วเราจะต้อง มาทำเองแล้วเราต้องจัดการกับความรู้สึกของเราเองครับธรรมะพุทธเจ้าน่าจะช่วยได้
ก็ฝากบอกเพื่อนๆไว้ทุกคนเลยนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเราต้องมา เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
มันเป็นปัจจตังเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปพยายามจะลองให้ลูกเข้าคอร์สเด็กใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นความใฝ่ฝันนะครับ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับไงก็ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วจะมีโอกาสเจอกันใหม่นะครับเป็น
ขอบคุณครับ ครับ
biker ครับต่อไปจะบิดไปตามศูนย์ต่างๆครับแล้วไปเจอพี่ชายได้นะครับทักทายได้เลยนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ